สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาหาของม่วงกันนะครับ เราจะหาของม่วงไปขายเพราะว่าจากที่เล่นมานะครับ ผมก็เก็บเลเวลตอนนี้ก็ถึงเลเวล70 เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งจากที่ผ่านมาผมยังเข้าไปหาให้ไม่ได้เพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเลเวลนะครับ ปั่นเลเวลจน มาได้เลเวล70 แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะหาของม่วงไปขายในตลาดได้ไหมนะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของตลาดก่อนนะครับ ในส่วนของตลาดเราก็จะเห็นเขาวางขายนะครับ พวกอาวุธแล้วก็ชุดนะครับ ก็จะมีราคานะครับ rate ตั้งแต่ ผมสังเกตดูก็จะประมาณ 100 นะครับ 100 เพชรแดงจนถึง 300 ถึง 500 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งพวกอาวุธแล้วก็พวก ชุดนะครับ พวกเครื่องประดับนะครับ พวกนี้ก็มีเช่นกันนะครับ ก็เราจะไปลองหากันดูว่ามันหาได้ง่ายหรือว่ายากแค่ไหนนะครับสำหรับการหาพวกของม่วงที่จะ นำมาวางขายนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดใครเลเวล 65 นะครับ 60 ถึง 70 เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปหาที่ไหนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่ ขอบเขตมิติครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ มันก็จะสามารถไปได้ทั้ง2ที่นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ มันจะมีเหมือนกับ จุดวาร์ปนะครับ จุดวาร์ปหรือว่าตัวมิตินะครับ 2 จุดนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูด้านขวาก่อนนะครับด้านซ้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านซ้ายกันก่อน ก็ให้เราวิ่งมาเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมยังไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นย้ายมิตินะครับ ประตูมิติเราก็กดเข้าไปครับ ที่ผมเคยแนะนำในที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ในช่วง เลเวลประมาณไม่เกิน 60 นะครับ ก็จะหาได้แต่ว่าของม่วงมันจะโอกาสได้น้อยนะครับ แต่ทีนี้นะครับเมื่อเก็บ เคลียร์บทนะครับ เนื้อเรื่องบทที่ 7 นะครับ ตอนที่ 2 ได้นะครับ มันจะมาเปิดตรงนี้ครับ ที่ราบสูงมายาครับ ซึ่งที่ราบสูงมายาถ้ากดไปดูของนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีของม่วงเยอะมากนะครับ มีโอกาสที่เราจะ drop แต่ว่ามันจะดูว่านะครับ เราจะ drop ได้ไหมนะครับ ทีนี้ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนที่บทที่ 8 นะครับ ผมยังไม่ถึงนะครับ ยังเคลียร์ไม่ถึงตรงนี้จะได้ของที่เป็นของ rare นะครับ ของสีส้มด้วยนะครับ อันนี้ถ้าใครถึงแล้วก็เข้าไปหาได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้แค่นี้นะครับ ทีนี้ไปดูอีกที่ครับที่เราจะหานะครับก็คือ ประตูมิติอีกฝั่งนะครับ อันนี้คือด้านซ้ายนะครับ ทีนี้เราจะไปด้านขวาครับ เราจะไปประตูมิติอีกด้านครับ ก็วิ่งขึ้นไปได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็คืออีกด้านของความฝันนะครับผมจะกดเข้าไปให้ดูนะครับ ในส่วนนี้นะครับเขาจะกำหนดที่เลเวลแล้วก็ค่า CP ของเรานะครับ อย่างเช่นตอนนี้ของผม 70 นะครับ ตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับ แต่ว่า CP ที่เขาแนะนำก็คือ 508,000 นะครับ ซึ่งของผมแค่ 260,000 นะครับ ก็ยังเข้าไม่ได้ ก็จะเข้าได้ในส่วนแรกก็คือ ปล่องภูเขาไฟวิวาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีของม่วงเยอะมากเช่นกันนะครับ นี่ครับ มีของม่วงเยอะมากเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดใครจะหาก็มาลองตรงนี้ได้ ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบนะครับ ในส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้าน ประตูมิติด้านขวากับด้านซ้ายนะครับ ผมมองว่า ด้านซ้ายเนี่ย น่าจะของม่วงเยอะกว่าแต่นะครับ แต่ว่า monster มันจะแข็งแกร่งกว่า มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะไหวไหมนะครับ ซึ่งตอนนี้ ค่า CP ของผมอยู่ที่ 260,000 นะครับ ผมก็จะไปลุยนี่แหละครับ อีกด้านของความฝันนี่แหละให้ดู มาดูกันว่าผมจะยาวๆเลย 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะได้ไหม แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้อัดคลิปให้ดูถึง 1 ชั่วโมงนะครับ หมายถึงว่าผมจะเล่นไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตัดสรุปอีกทีนึงตอนครบ 1 ชั่วโมง มาดูว่าการหาของม่วงขายนะครับ มันจะได้ไหมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเข้าไปนี่ให้กดเลยครับ ให้กดไอเทมที่ช่วยในการ drop นะครับ ผมจะกดไอเทมที่ช่วยในการ drop อย่างตัวนี้นะครับ เพิ่ม EXP 200 นะครับ แล้วก็เพิ่มการ drop 100% เป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ตัวข้างล่างครับ ตัวข้างล่างก็เพิ่ม EXP 200 เช่นกัน แต่ว่า เพิ่มโอกาสในการ drop 100% เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเวลา 1 ชั่วโมงนั่นเอง เดี๋ยวดูไอเทมตัวอื่นครับว่ามันมีอะไรอีกไหมนะครับ สำหรับ ตัวนี้อันนี้เพิ่มแค่ EXP 300 นะครับ เราจะไม่เอา งั้นผมจะเอาตัวที่ เพิ่ม 2 ชั่วโมงไปเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมจะใช้แค่ 1 ชั่วโมง เพราะว่า กว่าจะเข้าไปนะครับ มันอาจจะกินเวลาไป คือจะทำให้มันได้ 1 ชั่วโมงเป๊ะๆนะครับ ผมก็จะกดใช้ไปก่อนนะครับ อันนี้กดใช้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าระหว่างนี้ผมจะกดยานะครับ กว่าจะเข้าไปก็อาจจะกินเวลาไป 1 2 3 นาที ก็เลยใช้ 2 ชั่วโมง แต่ว่าจะจับเวลาแค่ 1 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ก็เพิ่มส่วนอื่นครับ เพิ่ม Attack ครับ
อันนี้เพิ่มความเร็วโจมตีครับ อันนี้เพิ่มคลิครับ ตัวนี้เพิ่ม เลือดครับ เพิ่ม HP แล้วก็ตัวนี้เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 10 นาทีนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ที่ผมจะใช้นะครับ ทีนี้ไปดูกันนะครับว่าใน 1 ชั่วโมงนะครับ ผมจะได้ไอเทมสีม่วงมาขายไหม ก็มาลองดูว่ามันจะ drop ง่าย drop ยากไหมนะครับ ถ้าเกิดมัน drop ยากเนี่ย ผมคิดว่าราคาที่มันขายไปเนี่ยมันก็อาจจะได้ราคาที่ดี แต่ว่าถ้ามันเกิดมัน drop ได้ง่ายเกินไปนะครับ มันก็อาจจะมีราคาที่ถูกนั่นเอง แต่ว่าถามว่าถึงได้ถูกนะครับ ได้มาเยอะจริงๆ โอกาสที่เราจะไปขายนะครับ เราไปวางขายเฉยๆมันก็ออกยาก แต่ถ้าเกิดเราตีบวกมันไปด้วยนะครับ อย่างเช่นตีบวกของอุปกรณ์อาวุธชุดนะครับ อย่างเช่น ธนูของผมอย่างนี้นะครับ บวก6นะครับ บวก6บวก7แต่ว่าความเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดเราตีแล้วผิดพลาดนะครับ ในระดับเขาจะมีระดับที่เขาเรียกว่าปลอดภัยนะครับ อย่างเช่น ธนูนะครับ ตีบวกถึงบวก5ปลอดภัย ถ้าตีบวก6ขึ้นไปนะครับ โอกาสที่จะแตกมีพอแตกแล้วนะครับ อาวุธชิ้นนั้นจะหายทันที นี่คือความยากนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะตีบวกอาวุธ ให้มันระดับสูงๆได้นะครับ แบบเก็บมาหลายๆชิ้นนะครับ เรามาตีบวกสัก บวก8บวก9อย่างเงี้ยครับ ถ้าตีได้เราก็จะขายออกในราคาที่ สูงมาก เพราะว่าหาคนที่จะตีบวกไปถึงนั่นค่อนข้างยากนะครับ และอีกอย่างที่ผมสังเกตดูเหมือนกับว่า ในการตีบวกนะครับ มันจะไม่มีอุปกรณ์นะครับ ที่จะช่วยในการที่จะป้องกันไม่ให้ไอเทมแตกนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมจะลองให้ดูนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันครับ เอาแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าแตกผมก็จะไม่เสียดายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเลือกไอเทมที่มันตีบวกแล้วก็ มันเป็นแบบผูกมัดนะครับ คือนะครับ อย่างเช่นบวก5นะครับ มันก็การันตีว่าไม่แตกแน่นอนนะครับ เราก็กดไปนะครับ แต่ทีนี้ครับ เดี๋ยวบวกไปก่อนครับ อันนี้บวก5นะครับ ได้แน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอกดอีกทีนึง อันนี้บวก6นะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ ถ้างั้นต้องเป็นอาวุธสีม่วงนะครับผมขอลองให้ดูเห็นไหมครับ อย่างถ้าเป็นอาวุธสีม่วงเนี่ยบวก7เห็นไหมครับ มันจะมีบอกว่าถูกทำลาย บวก8ถูกทำลาย บวก9ถูกทำลายนะครับ ถ้าเกิดเราตีแล้วมันไม่สำเร็จนะครับ อาวุธชิ้นนี้จะถูกทำลายทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความเสี่ยงที่ ในความเสี่ยงในการตีบวก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครตีบวกถึงบวก8บวก9ได้เนี่ย ผมมองว่าโอกาสที่จะขายไอเทมได้เนี่ยสูงมาก เพราะว่าผมลองบวกดูแล้วนะครับ บวก7เนี่ยยังยากเลยครับ บวก7นี่ยากมากนะครับ บวก8นี่ผมว่ายากจริงๆ เพราะฉะนั้นการที่จะตีบวกต้องสำรองอาวุธไว้หลายๆชิ้น เพราะว่าอย่างที่ผมดูนะผมไม่เห็น
ไอเทมที่จะช่วยในการให้ตีบวกแล้วอาวุธไม่แตกนะครับ มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการตีบวกจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเกิดเรามีของสีม่วงเยอะเราไปตีบวกนะครับ เราก็อาจจะทำให้เราสามารถขายไอเทมนั้นได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเลยครับ ผมเข้าตรงที่ ปล่องภูเขาไฟวิวาทแล้วกันนะครับ เพราะว่าค่า CP มันอยู่ที่ 250,000 ผม 200,000 260,000 นะครับ ทีนี้นะครับจากที่การที่ผมเข้ามานะครับ ถามว่าตรงนี้บอสมัน โผล่ให้เห็นเยอะไหมนะครับ ถ้าใครอยากดูบอสนะครับ ให้กดที่แผนที่ ด้านซ้ายบนนะครับ สังเกตนะครับ แล้วกดเป็นไปตรงที่พื้นที่สีแดงที่เป็นรูป ดาบไขว้นะครับ มันจะเป็นพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราจะต่อสู้ แล้วให้เรากดตรงที่นะครับ สังเกตเห็นว่าด้านล่างข้อมูล monster นะครับ มันจะมี monster บอกอยู่ ให้เรากดตัวสีตัวข้างบนสุดนะครับ นี่ครับ เขาก็จะบอกว่า monster ตัวเนี้ยมีโอกาส drop อะไรบ้างนะครับเนี่ยของม่วงเยอะมากนะครับ ของม่วงเยอะไปหมดเลยนะครับ โอกาสที่เราจะ drop ได้นะครับ เห็นไหมครับ ของม่วงเยอะมาก แต่ของฟ้าก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยจะมาลองว่าเดี๋ยวใน1ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้ของม่วงมาไหมนะครับ รู้สึกว่าจะเป็น monster ตัวไหนก็ drop ของม่วงหมดนะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเป็นบอสนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ drop เหมือนกันนะครับ แต่ว่าโอกาส drop มันจะน้อยมากเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอวิ่งไปในพื้นที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเลือกพื้นที่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็จะฟาร์มให้ดูเป็นเวลา1ชั่วโมงครับ อันนี้ก็มีคนมา drop กันอยู่นะครับ มีคนมา drop เราก็ มาครับ เราไปหาที่ฟาร์มของเราครับ ก็สายโจมตีไกลก็ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปวิ่งตีม่อนใกล้ๆนะครับ ก็ยืนไกลๆหน่อยก็ค่อนข้างที่จะได้ง่าย แต่ว่าที่ต้องเตรียมมาก็คือ ในส่วนของเลือดกับMP นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด CP มันไม่ได้ห่างกันเยอะเนี่ย โอกาสที่เราจะโดนตีแล้วเลือดลดเนี่ยมีโอกาสแน่นอนนะครับ รับรองว่าแน่นอน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเลือดผมจะลดไหมนะครับ ของผม CP 260,000 นะครับตอนนี้ผมจับเวลาเลยนะครับ ตอนนี้ 4 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ผมก็จะเล่นไปจนถึง 5 ทุ่ม 10 นาทีก็มาดูกันว่า พอไปถึง 5 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ผมจะได้ไอเทม อันไหนที่เป็นของม่วงบ้าง หรือว่าจะไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าโอกาสที่จะหาของม่วงเนี่ยค่อนข้างยาก แล้วก็ถ้าเกิดได้มาค่อนข้างที่จะมีราคาแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครหรือว่าถ้าได้มาจริงก็เอาไปตีบวกให้มันบวกสูงๆนะครับ แล้วก็เอาไปวางขายนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นช่องทางในการที่เราจะสามารถขายไอเทมได้ โอเคครับ งั้นผมก็จะปล่อยในส่วนนี้ยาวๆนะครับ จนถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับ 5 ทุ่ม 10 นาทีแล้วเรามาดูกันว่าผมจะได้ของม่วงไหมนะครับ ครับตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่า ผมจะได้ไอเทมสีม่วงไหมนะครับในการที่จะนำไอเทมไปวางขายนะครับแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะต้องฟาร์มกันเป็นครึ่งวันหรือว่า1วันนะครับมันถึงจะได้แต่ว่าวันนี้ผมมาทำให้ดูว่า1ชั่วโมงนะครับที่ผมฟาร์มไปเนี่ยผมได้อะไรมาบ้างนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอเทมสีม่วงมันจะตกไหมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับก็จะมาเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ1ชั่วโมง ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็มาดูครับ สรุปแล้วนะครับ ไม่มีชุดเกราะที่เป็นของสีม่วงตกเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีพวก ไอเทมพวกนี้ครับที่ได้มา พวกนี้นะครับ เป็นคริสตัลนะครับ คริสตัลนี่ก็เป็น เครื่องประดับเหมือนกันนะครับ ก็สามารถเอาไปสวมใส่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันจะเพิ่มความสามารถให้กับเรานั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับผมได้มา เครื่องหมายระเบียงนะครับ แสดงว่าผมยังไม่มีนะครับมันขึ้นว่าให้สวมใส่นะครับ ก็สวมใส่เข้ามานะครับนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ได้ไอเทมสีเขียวนะครับเป็นหลักเลยนะครับสีฟ้า นี่ครับสีฟ้าก็ได้มาอยู่นะครับ แต่ว่าจะได้สีเขียวเป็นหลักสีม่วงนี่ยังไม่ได้มานะครับแสดงว่า ของม่วงนี่ก็ค่อนข้างที่จะตกยากเช่นกันนะครับตกยากเหมือนกัน แต่ผมก็นะครับแค่1ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราฟาร์มยาวๆกว่านี้นะครับมันก็อาจจะมีหลุดตกมาบ้างสักชิ้นหนึ่งหรือ2ชิ้นนะครับอาจจะถ้าเกิดเราฟาร์มยาวๆสัก ประมาณครึ่งวันนะครับอาจจะหรือไม่ก็ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะตกก็ได้เดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดฟาร์มยาวกว่านี้นะครับมันจะได้ของไอเทมสีม่วงไหมอันนี้ก็คือสรุปว่าไม่ได้นะครับก็ได้สีเขียว นะครับไอเทมที่เป็นของสีเขียวเป็นหลัก แล้วก็ได้สีฟ้านะครับสีฟ้ามาบ้างนะครับชิ้น2ชิ้นนะครับนอกนั้นก็ เป็นพวก นี่ครับเป็นพวกหินวิญญาณด้วยนะครับหินวิญญาณนี่ก็ ไม่น่าจะขายได้นะครับเพราะว่ามันตั้งขายไม่ได้นะครับ ก็ได้พวกนี้มาด้วยแต่ว่าที่ได้มาที่เอาไปขายได้นะครับก็คือจะมีในส่วนของนี่ครับ ม้วนตีบวกอาวุธนะครับอันนี้ก็ได้เข้ามาเหมือนกันนะครับ1ชั่วโมงอันนี้ก็ได้เข้ามา ก็พวกนี้สามารถเอาไปตั้งขายได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสรุปแล้วก็คือ1ชั่วโมงนะครับไม่ได้ของม่วงเลยครับก็ได้ของขายอยู่ครับของขายถามว่าได้ไหมได้แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับอันนี้คือ ใช้เวลาแค่1ชั่วโมงแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมไปอยู่ใน มีค่า CP ที่เยอะกว่านี้นะครับ แล้วไปอยู่ใน map หรือว่าแผนที่ที่มันสูงกว่านี้ก็มาดูกันว่ามันจะได้ไหมเพราะว่าอย่างตรงเนี้ยค่า CP แค่ 200,000 250,000นะครับ แต่ว่าในเนี้ยค่า CP สูงสุดนะครับ สูงสุดเลยนะครับ ของในตรงนี้ก็คือ 300,000 400,000 440,000นะครับนี่ครับ 440,000นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ก็ต้องมาลองกันดู เดี๋ยวผมจะต้องอัพค่า CP ให้เยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็มาลองดูกันว่า ถ้าไปที่ map ที่สูงกว่านี้จะได้ไอเทมสีม่วงไหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ให้ดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันอีกครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ